ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 29 เมษายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เย็นวันนี้กันนะครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ ทัพช้างศึกทีมชาติไทยสวมชุดสีน้ำเงินประเดิมดวลสิงคโปร์ศึกซีเกม 2023 ในครั้งนี้นะโดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยสวมชุดสีน้ำเงินประเดิมดวลสิงคโปร์ศึกซีเกม 2023 โดยงานนี้เวลา 10 นาฬิกาณโรงแรมพนมเปญฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลชายในศึกซีเกมจัดการประชุมผู้จัดการทีมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันของกลุ่ม B โดยการประชุมครั้งนี้ผู้เข้าร่วมการประชุมได้แก่เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆอาทิเช่นฝ่ายจัดการแข่งขันฝ่ายควบคุมการแข่งขันฝ่ายผู้ตัดสินฝ่ายรักษาความปลอดภัยและก็ตัวแทนจากทั้ง 5 ทีมในครั้งนี้ซึ่งสรุปผลการประชุมมีดังต่อไปนี้เรื่องสีเสื้อทีมชาติไทยจะสวมชุดน้ำเงินผู้รักษาประตูสีเหลืองในเกมที่จะพบกับทางสิงคโปร์ต่อมาการแข่งขันรายการนี้หากมี2ทีมที่มีคะแนนเท่ากันจะตัดสินกันที่ประตูได้เสียและก็ตามด้วยประตูได้ ต่อมาการเปลี่ยนตัวสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด5คนคือทั้งหมด3ครั้งไม่รวมพักครึ่งในครั้งนี้ ต่อมาในกรณีที่ผู้เล่นได้รับใบแดงจะถูกแบนนัดต่อไปโดยอัตโนมัติโดยกรณีที่สะสมใบเหลืองครบ2ใบจะถูกแบนโดยอัตโนมัติทันทีนัดต่อไปเช่นเดียวกันและจะมีการล้างใบเหลืองหลังจบรอบแบ่งกลุ่มในครั้งนี้ และสุดท้ายในกรณีที่ถูกใบแดงไล่ออกไปในเกมนัดสุดท้ายหรือสะสมใบเหลืองครบ2ใบนัดสุดท้ายหากทีมของผู้เล่นคนดังกล่าวได้ผ่านการเข้ารอบสุดท้ายจะไม่สามารถลงสนามในเกมรอบรองชนะเลิศหรือตามโปรแกรมหรือว่าตามโทษแบนที่ระบุเอาไว้ได้ในครั้งนี้ สำหรับการตัดสินจะไม่มีเทคโนโลยี VAR เข้ามาช่วยเหลือในการตัดสินการ cooling break จะขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้ตัดสินส่วนการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศและก็รอบชิงชนะเลิศนั้นหากเสมอกันจะมีการต่อเวลาพิเศษหากยังเสมอกันอีกจะตัดสินที่การดวลลูกโทษจุดโทษส่วนรอบชิงอันดับ3หากเสมอในเวลา90นาทีจะยิงจุดโทษทีมชาติไทยนั้นจะพบกับทีมชาติสิงคโปร์นัดแรกศึกฟุตบอลชายซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชาวันที่ 30 เมษายนเวลา 16 นาฬิกาที่สนามปรินซ์สเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่องทีวีฟรีทีวี MCOT HD ช่อง 30 ในครั้งนี้ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยไปลุยศึกซีเกมในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับโค้ชระห่วงอากาศร้อนส่งผลต่อนักเตะไทยชุดน้ำเงินฉะกระทางสิงคโปร์แบบไม่มี VAR โดยโค้ชระอิสระศรีโทโรหัวหน้าผู้ฝึกสอนช้างศึกหนุ่มทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดซีเกมเข้าร่วมการแข่งขันข่าวพร้อมความพร้อมก่อนเกมการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่โรงแรมพนมเปญในวันที่ 19 เมษายนพร้อมด้วยเฮดโค้ชอีก 3 ชาติในกลุ่ม B เข้าร่วมแถลงข่าวขาดแค่มาเลเซียที่ยังไม่เดินทางมาที่กัมพูชาเท่านั้นโดยในการแถลงข่าวโค้ชรัฐได้กล่าวว่าการแข่งขันซีเกมทุกทีมน่าจะมีการเตรียมตัวกันมาเป็นอย่างดีหวังว่าจะได้เห็นการแข่งขันที่มีคุณภาพของทุกทีมในสายการแข่งขันและสายอื่นในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย ซึ่งจบดราม่าเรื่องเวลาการแข่งขันไปแล้วผู้สื่อข่าวกัมพูชาสอบถามประเด็นดราม่าเรื่องของอากาศร้อนและต้องการแข่งขันกันตอนเวลา 16 นาฬิกาโค้ชระกล่าวนะว่าเราพูดถึงการที่ต้องลงเล่นในเวลา 16 นาฬิกาซึ่งเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของนักเตะทุกคนไม่ใช่แค่ทีมของตนเองเนื่องจากถ้าแข่งขันเวลา 16 นาฬิกาก็ต้องลงวอร์มอัพตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาและช่วงเวลาเราฝึกซ้อมถามว่าร้อนไหมผมตอบไปธรรมดาเลยว่าร้อนซึ่งมันก็เป็นความจริงและฟุตบอลเป็นกีฬาที่ต้องใส่เกินร้อยอยู่แล้วเนื่องจากมีความคาดหวังและแรงกดดันต่างๆมากมายจึงเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของนักกีฬาตรงนี้มากกว่านะ จะมาข้อที่2อยากเปลี่ยนสนามเพราะกลัวเจ็บใช่ไหม นี่ก็เป็นคำถามที่นักข่าวถามมานะฮะซึ่งนอกจากนี้ทางอิสระยังถูกถามเรื่องการมองหาสนามซ้อมใหม่ให้กับทีมชาติไทยเนื่องจากทาง EDC Stadium ที่ซ้อมอยู่ทุกวันนี้เป็นสนามที่ใช้หญ้าใบใหญ่แตกต่างจากสนามหญ้าจริงกุนซือทีมชาติไทยได้กล่าวว่านักเตะเหล่านั้นมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยติดตัวมาไม่อยากจะให้มีนักเตะเจ็บเพิ่มเติมถ้าสามารถจัดการหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทางนักเตะเราได้มันควรจะต้องทำอยู่แล้วแต่สุดท้ายถ้าทำไม่ได้ก็เคารพในสิ่งที่เจ้าภาพจัดมาให้และไม่อยากจะให้เป็นประเด็นดราม่าในเรื่องนี้แค่ห่วงเรื่องความปลอดภัยนักกีฬาเท่านั้น ต่อมานักข่าวถามอีกว่าทัพเหงียนถ่อมตัวดูทีละนัดใช่ไหมส่วนนั้นฟิลิปทูซิเย่เฮดโค้ชทีมชาติเวียดนามกล่าวเลยนะว่าสำหรับทีมชาติเวียดนามชุดนี้เป็นทีมที่มีอายุค่อนข้างจะน้อยมีผู้เล่นอายุต่ำกว่า 20 ปีถึง 9 คนกำลังอยู่ในช่วงสร้างทีมดังนั้นรายการซีเกมถือว่าเป็นบททดสอบที่ดียังไม่ได้มองเป้าหมายไกลๆขอเพียงแค่ดูไปทีละนัดก่อนในครั้งนี้ก็พอแล้ว นักข่าวถามไปต่ออีกนะว่าสิงคโปร์รับเป็นกองรองทุกทีมใช่ไหม โดยทางฝั่งฟิลิปอัลนะฮะกุนซือสิงคโปร์ซึ่งมีคิวที่ต้องลงสนามประเดิมนัดแรกพบกับทางทีมชาติไทยได้กล่าวถึงการแข่งขันในครั้งนี้นะว่าทัวร์นาเมนต์นี้เป็นโอกาสที่ดีของสิงคโปร์เพราะว่าทุกทีมเหนือกว่าทั้งสิ้นทีมตนเองก็ลงเล่นด้วยความเป็นรองอยู่แล้วซึ่งคงจะได้เรียนรู้จากทีมที่ได้เก่งกว่าและหวังว่าจะสู้ได้ดีในสนามในครั้งนี้ สำหรับทางสิงคโปร์จะพบกับทางทีมชาติไทยรอบแรกกลุ่ม B นัดแรกที่สนามปรินซ์สเตเดียมกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาวันที่ 30 เมษายนเวลา 16 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องนาย MCOT HD หมายเลข 30 นะครับ และข้อสุดท้ายไทยชุดน้ำเงินจะกับทางสิงคโปร์ไม่มี VAR ในครั้งนี้นะ โดยฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลชายในศึกซีเกมจัดการประชุมนะฮะจัดการทีมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันในกรุ๊ป B สรุปผลการประชุมมีดังต่อไปนี้ 1 นะผมเรื่องของสีเสื้อทีมชาติไทยจะสวมชุดน้ำเงินผู้รักษาประตูสวมชุดสีเหลืองในเกมที่จะพบกับทางสิงคโปร์ 2. การแข่งขันรายการนี้หากมี 2 ทีมที่มีคะแนนเท่ากันจะตัดสินกันที่ประตูได้เสียและก็ตามไปด้วยประตูได้ ต่อมา 3 การเปลี่ยนตัวสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด 5 คน ทั้งหมด 3 ครั้งไม่รวมพักครึ่ง 4. ในกรณีที่ผู้เล่นได้รับใบแดงจะถูกแบนนัดต่อไปโดยอัตโนมัติ ในกรณีที่สะสมใบเหลืองครบ 2 ใบ จะถูกแบนแบบอัตโนมัตินัดต่อไปเช่นเดียวกัน และจะมีการล้างใบเหลืองหลังจบรอบแบ่งกลุ่มในครั้งนี้ ข้อที่ 5 ในกรณีที่ถูกใบแดงไล่ออกจากสนามในเกมนัดสุดท้าย หรือสะสมครบใบเหลือง 2 ใบนัดสุดท้าย หากทีมของผู้เล่นดังกล่าวได้ผ่านเข้ารอบสุดท้าย จะไม่สามารถลงสนามในเกมรอบรองชนะเลิศหรือว่าตามที่โทษแบนระบุเอาไว้ได้ ข้อที่ 6 นะฮะสำหรับการตัดสินจะไม่มีเทคโนโลยี VAR เข้ามาช่วยเหลือในการตัดสินในใจในครั้งนี้ ข้อต่อมาการ cooling break จะขึ้นอยู่กับทางดุลพินิจของผู้ตัดสิน ข้อต่อมา การแข่งขันในรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศนั้น หากเสมอกันจะมีเวลาต่อเวลาพิเศษ หากยังเสมอกันอีก จะตัดสินกันที่การดวลลูกจุดโทษ ส่วนรอบชิงอันดับ 3 หากเสมอกันในเวลา 30 นาที จะยิงจุดโทษเพิ่มเติมในครั้งนี้ นี่นะผมก็เป็นนะฮะกฎกติกาและก็การที่พูดถึงในงานแถลงข่าวในครั้งนี้นั่นเอง ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยศึกซีเกมในครั้งนี้กันด้วยครับ แล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ดวนวันเฮาซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามเปิดใจถึงไทยลีกว่ายังไงก่อนที่เมืองทองจะสนใจเขาในครั้งนี้ หลังมีการรายงานข่าวว่าเมืองทองสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเมืองไทยนะฮะกำลังเจรจาในการคว้าตัวดวนวันเฮาแบ็กซ้ายซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามเข้าสู่ทีมในการล่าแชมป์ไทยลีกและรายการหน้า แต่ทว่าหากเปิดบทสัมภาษณ์ของดวนวันเฮาเมื่อครั้งหนึ่งช่วงก่อนหน้านี้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อที่เวียดนามพูดถึงการย้ายมาที่ไทยลีกโดยเขาได้บอกว่าเขาเคยบอกไว้แล้วว่าไม่ได้อยากจะย้ายมาไทยลีกนะเพราะไม่ได้ต่างจากทางวีลีกของเวียดนามสักเท่าไหร่นักอยากจะไปเล่นที่ยุโรปมากกว่าโดยมันเฮาเคยให้สัมภาษณ์แบบนี้แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาจะคิดอย่างไรยังอยากที่จะไปเล่นยุโรปอยู่หรือไม่หรืออยากจะเปิดโอกาสลองเล่นที่ไทยลีกดูบ้างนักเตะทุกคนที่อยากเล่นฟุตบอลในลีกใหญ่ๆกันทั้งนั้นผมก็มีความฝันว่าสักวันหนึ่งจะได้ไปค้าแข้งยังต่างประเทศและตอนนี้ผมก็พยายามอย่างมากเลยนะที่จะทำในความฝันนั้นเป็นจริงให้จงได้ในอนาคตอันใกล้นี้ ผมอยากจะไปเล่นในยุโรปนะถ้าเป็นเอเชียผมอยากจะค้าแข้งในประเทศที่วางวงการลูกหนังของเมืองไทยเขาพัฒนาแล้วเช่นญี่ปุ่นและก็เกาหลีใต้ผมไม่อยากจะไปเล่นในไทยเพราะลีกของพวกเขาก็ไม่ได้ดีไปกว่าเวียดนามเลยในขณะนี้แต่ผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าดวนวันเฮาซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามได้เปิดใจถึงไทยลีกว่าแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 29 เมษายน 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ